โอเคนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ part ที่ 3 นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาออกแบบ หน้าตาโปรแกรมกันนะฮะ โอเค ผมกำลังบรรเลงเพลงอย่างเมามันตอนนี้ ยุบลงไปก่อนนะครับ คลิกสตาร์ทนะครับ เปิดโปรแกรม NetBeans ขึ้นมานะครับ NetBeans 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 จ๋า ช้าหน่อยนะครับ โอ้ย มาสาแต่นอนี่เนาะ ช้ามากช้ามากถึงมากที่สุดนะครับ คืออัดวิดีโอไปด้วยแล้วก็อย่างนี้แหละครับ แล้วก็มีนะ เครื่องผมใช้มันกากๆยังไงไม่รู้ มันเป็นเน็ตบุ๊กนะครับ ก็ทนเอานะครับ ผมก็ทนเอานะครับ เปิดโปรแกรม ชาติหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราจะพาออกแบบ GUI กันก่อนนะครับ ก็ สำหรับ part นี้ก็ยังไม่ลงลึกถึง การเขียนโค้ดเท่าไหร่ ไหนๆยังไม่มาอีก กว่าจะโหลดเสร็จ โอเค ขยายเต็มหน้าจอหน่อยนะครับ เริ่มจากนะครับ สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น แฟบคลิกแฟบสิ ไป ละ ก็รอมันแป๊บนึงครับ คลิก next ไปครับ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ยังไม่อธิบายเลยนะครับ Java นะครับ Java Application นะครับ คลิก next ไปนะครับ Project name นะครับ เป็น Phone Book นะครับ Phone Book นะครับ Main class นะครับ ไม่ต้องนะครับ Project Location เอาไว้ไหน เอาไว้นี่แหละครับ Project Folder ผมก็เอาไว้นี่แหละครับ คลิก finish ไปเลย ติ๊กตัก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 รออีกชาติหนึ่งนะครับ โอ้ย มาช้าจังเลย เลือกเครื่องผิดหรือเปล่าเนี่ย ฮ่าฮ่า ตอนนี้กำลังฟังซีรีส์ฟูครับ เมามันมากเพลงเก่าๆ สนุกครับ ไม่ไปหาโหลดบ้างกันดูนะครับ นี่โดยเฉพาะเพลงนี้มันมากเอาใหม่ฟังใหม่นะครับ ของไลฟ์สไตล์นะครับ โอเค ย่อๆมาหน่อย phone book ครับ เราจะได้โปรเจกต์มานะครับ ชื่อ phone book นะครับ ไหนดู อันนี้มันหน่อย คลิกขวานะครับ คลิกขวาที่โปรเจกต์นะครับ แล้วก็ new นะ JFrame Form นะครับ แฟบ โอเคสำหรับ JFrame Form นะครับ ให้เราตั้งชื่อว่า Phone Book Frame นะครับ Phone Book Frame นะครับ Phone Book Frame Package เป็น default นะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ มันจะเป็นการตั้งค่าให้เราเองนะครับ คลิก finish ไป ช้าอีกแล้วครับ ช้าตรงนี้แหละ มัน background อะไรไม่รู้นี่โอ้ย รอนะครับรอฉันรอเธออยู่นะ เน็ตบีนจ้า เธอจะมาหุ้นใด รอไปเรื่อยไป โอเคครับตอนนี้ก็ยังรอเหมือนเดิมนะ ช้ามากเลย เดี๋ยวรอให้มันสแกนเสร็จก่อนแล้วกัน จะสแกนอะไรก็ไม่รู้ โอเค 100% หรือยัง ร้อยสี่ร้อยก็หายไปสิ เอายังมีอีก โอเคครับ ทีนี้มาออกแบบ GUI กันนะครับ ก็ เริ่มจาก หาเมนูก่อนนะครับ ไหนว่าเมนูครับ แฟบเมนูบาร์นะครับคลิกครั้งหนึ่ง จับมาใส่ตึ๊บโอเค จับลากสบายมาก หลังจากจับเมนูมาใส่แล้ว Text Field ครับ Text Field เอา Text Field มา Text Field วางลงขยายหน่อย30320นะครับ ประมาณนี้ บัตตอน วางให้มัน ตรงๆกันหน่อย โอเค แล้วก็ไปเอา table มานะครับ table โอ้ยวาง ชวบนะครับ ขยาย ให้มันเท่าๆกัน โอเคได้มา แล้วก็แปล button มาอีกนะครับ button คลิก เอามาอีก คลิก เอามาอีกครับ คลิกนะครับ ก็ได้3ตัวเดี๋ยวขอสัก35นะครับ เลื่อนขึ้นหน่อย35อ้าว น่าใหญ่ไปนะครับ เดี๋ยวก่อน มันชอบเด้งนะครับ NetBeans มันชอบเด้ง มันนี่จะเด้งทำไมเนี่ย โอเคไม่น่าจะเด้งละ ลากมาก็ ปุ่มนี้ก็เปลี่ยนใหม่ซะนะครับเป็นคำว่า เราจะใช้เป็นปุ่มค้นหานะครับ ค้นหา นะครับ โอเคค้นหาตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มนะครับ เพิ่ม แม่เดี๋ยวเราค่อยจัดใหม่นะครับ จัดบ่อย อันนี้เป็นปุ่มแก้ไขนะครับ แก้ใจเขียนผิด อันนี้ก็เป็นปุ่ม อะไรครับปุ่มลบสิครับแหม มีครบ ประมาณ70ครับ70 70ครับ ตอนนี้ก็ ลบออกนะครับ สำหรับ ตัวนี้ก็เราออกแบบ GUI เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยว save นะครับเดี๋ยวลอง run ดูนะครับ run project โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอีกชาติหนึ่งนะ โอ้รอ กว่าจะมาเว้ย มาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เราก็จะได้ เอ้ยเรายังไม่ใส่ title เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่นะครับ ใส่เลยแล้วกันนะครับ title คลิกตรงนี้คลิก frame นะครับ คลิก โอ้ย มันต้องมาสแกนอะไรอีกของมันอีกเนี่ย ก็รอให้มันสแกนแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวก็คงเสร็จครับ อะไรนี่ เดี๋ยวเราจะใส่ title ให้มันนะครับ ตรงนี้นะครับ title ก็เป็น ระบบ สมุดโทรศัพท์ นะครับ คอมพิวเตอร์ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ แล้วก็กด save นะครับ save เราออกแบบ GUI เสร็จแล้วนะครับสำหรับ part นี้ ปิดนะครับ